โอ้ มันหมานเด้องวดนี้เด้อ มันหมานเด้อนายเอ้ย 495 495 งามครับ
495
โอ้ย งวดที่แล้วดังไปยังคักเลยเลขตัวนี้ ชอบไหมตา ชอบไหม
ชอบ ชอบ ชอบ
เอา ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาเลขฝาโลงมาลุ้นนะครับ เพื่อนบ้าน ฝาโลงลุ้นเพื่อนบ้านนะครับ ตอนนี้ถ้าถูกนี่ถูกกันยกแก๊งเลยนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนถูกกันยกแก๊งนะครับ วันนี้นะครับ ถูกกันยกแก๊ง
ไขหน่วยบานเลขเสี่ยงจำหลักครั้งที่ 6 ซึ่งเป็นครั้ง
ที่ 6 นะครับ เลขฝาโลงนี่มัน 495 อายุ 28
หมายเลข 2 พร้อมคณะกรรมการ
เดี๋ยวลุ้นกัน เตรียมเฮ เฮไหม วิ่งไหม
ให้แต่ว่า 495 นะ
ในโอกาสต่อไป
เต้นรำอ้อมกระท่อมเลยหมดกันนี่
รำอ้อมกระท่อม
เออ
อ้อมกระท่อมเลยแบบไหน
เออ
เออ 495 กับ 28 นะครับ
เออ แต่ว่ากูไม่ได้ซื้อ 28
ออกเลขรางวัลได้จับหน่วยบาน จะนำไปวางไว้อยู่บน
เอานะครับ เออ เตรียมวิ่ง
โอเค
เตรียมวิ่ง
พนักงานออกเลขรางวัลได้จับหน่วยบาน พร้อมทั้งไขหน่วยบาน
เอาฟังเงียบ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 
มันโยนแล้วนี่
ออกแล้วนี่ เงียบ
มึงดูถูกวันที่ไหม มันคือออกไวแท้ วันที่ 5 มกรา
เออ วันนี้วันที่ 5 เนี่ย
พนักงานออกเลขรางวัล
วิ่งตามตัวหลังนี่บาท
ไขหน่วยบาน
อันนี้ตัวไหน
ตัวหลังกับตัวหน้าสุด หน้าสุดสองอัน
เตรียมวิ่งนะ
ที่จะประกาศผลการออกเลข
เอา
เงียบ
ไม่ค่อยตื่นเต้น
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 1
เอา
ดูหน้าก่อนเด้อ ดูหน้าก่อน
อย่าเงียบ
ปี 2022 รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข
79 อย่าพูด ใคร 79 เออ
160154
โอ้ย
เฮ้ย
45
เอ้า
โอ้ย ไปได้ซื้อ 45 นำเขา
ไอ้เหี้ยถูกแล้ว
ถูกจักบาท ถูกจักบาท
ไปเลย ไปเลย 4554 ติงเต็งเต็ง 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 4554 ดีแต่มันเลย
เดี๋ยวก่อน
มา ไอ้ชินมันถูก
แล้ว
โอ้ย ได้ทุนขึ้น
เดี๋ยวก่อน
เอ้ย ได้ทุนขึ้น
เดี๋ยวก่อนไป
โอ้ย เกือบไม่รอด
45 54
4554
บอ ข้างหลังมัน 45 มัน 54
54
54 วิทิตโลซื้อ 45
อ้าว อะไร ใช่ไหมแม่น
เออ
ดู
โล 45
ไหน
ของกูซื้ออะไร
กูก็กำให้มึงพร้อม
เฮ้ย
อะไร
ไม่ถูก45นั่น 54
ฟ้า ฟ้ารับ
พี่ทิศโลเขาซื้อเลขไม่เคยกลับ
โอ้ย ท่านผู้ชมนะครับ ออกอีหลีแต่ว่าออกตัวกลับ
โอ้ย จริงๆนะ45นั่นก็มันก็
ว่าแล้ว
กูบอกแล้วว่าตัดนะตัดไม่ครบตัดแต่95กับ9กับ94 45กูไม่ยอม
ก็ยังบอก
ไม่ถูกตัวกับมึงตัดเอาแต่95ข้างหลัง
เสียวตัวเน้นตัวนักไม่ออกไปออกตัวหนามันเนาะ
โอ้
มันออกตัวกลางเนาะ
แล้วเลขเล่า45
แม่งเอ้ยมึงดูกูมึงดูกูกูตัดเอาหมด49แต่45กูไม่ตัด
เออพี่บ้านตัดเอา
โอ้ยแสดงว่ากูถูกคนเดียว
มึงไปลำมึงไปลำเอามามึงไปลำเอาเตงเตงเอามึงไปลำมึงไปลำถ้าเสียชัดถ้าเสียชัดโอ๊ย
สงสัยมันต้อง4945มันเอาทั้งสองเลย4945
ได้ทุนคืนก็เอา
กระบอกแล้วเลขฝาโลง495
คืนครับได้ทุนคืน
แม่นี่หว่ามาดูมันมาดีอยู่นะ
สี่มันออก54